มาค่ะ มาเก็บผักขายยามแลงกัน วันนี้เก๋ไปต่อวีซ่ามานะคะ ในที่สุดก็ได้ 3 ปีนะคะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ญี่ปุ่นยาวเลย 3 ปี ถ้ารอบหน้าเก๋ไปต่ออีกก็น่าจะอยู่ประมาณ 5 ปีได้นะคะ ผักโคมัตสึนะค่ะ กวางตุ้งญี่ปุ่น งามบ่ เก๋สิตัดขาย หว่านเบี้ยไว้ตั้งแต่เดือน 11 เดือน 11 เดือน 12 หว่านถี่โพด เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง หว่านถี่หลาย นี่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวตัดเบิดสิได้เอาพื้นที่ตรงนี้ปลูกผักอย่างอื่น ไปแล้วจ้ะ มาสั่นๆ แล่นมาแล่นไป <laughs> โอเค โอเค มันจะมืดก่อน เก๋จะเอาผักอันนี้ล้างแล้วก็เอาใส่ถุงจักสามถุงไปวางขายจ้ะ จักสามถุง 80 เรียบร้อยค่ะ มื้อนี้วางหกถุงจ้ะ ประมาณ 150 บาทนะคะ ไม่ได้ค่าแรงขั้นต่ำนะเนี่ย <laughs> 150 บาท ต้องหาอีก 150 บาท ถึงจะได้ค่าแรงขั้นต่ำ 100 เยนค่ะ 100 เยน เริ่มเปิดแผง เอามาวางทิ้งไว้ มื้ออื่นเช้ามันหนาว ขี้คร้านออกมาวางจ้ะ ไปละค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ